เฮ้ยงดคำหยาบด้วยงดคำหยาบด้วย
อยู่ไหนกันนะ เนี่ยมาละ
กด F เปิดไฟเพื่อน
ใช่
ไป
ไม่มีอะไรเลยอะหรือว่ามีวะมีอะไรไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหมก็ไปข้างหน้าเลย อะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เมื่อกี้โอมตกใจ
คือโอมหวั่นเลยว่างั้น
เมื่อกี้โอมตกใจแล้วมันก็มันก็
แล้วมันก็แบบ
สักครั้งหนึ่ง
เฮ้ยกูเนียน
ตัวไหนอ่ะ
แล้วมันก็
ไว้ก่อนกู
ตัวไหน
อะไรอ่ะ
เนียนไว้ก่อน
ตัวไหน
อะไรรอดิรอ เมื่อกี้มันสตันไปนิดสักพักหนึ่งมันไม่พูดอ่ะ
คือกลัวเลยว่างั้น
ไม่เท่าไหร่ รอเสียงเกมก่อน มาแล้ว น่ากลัวจัง บักเลย แล้วต้องไปทำอะไรอ่ะ
จะทำไมมันแหลกๆวะ
เหมือนกันเลยเพื่อน
หายละ
เห็นไม่แหลกเท่าไหร่ไม่แหลกเลยแหละ
เมื่อกี้มันค้างนิดนึง
ไอทีมบอกแล้วว่าจะตัดไม้ มันขวางทางเนี่ย
อะไรไอโอมเออ
โถ่เอ้ยเอาผีเสื้อ คือผีเสื้อบินอยู่แค่นี้เปล่าบินอย่างอื่นที่อื่นไม่เป็น
ทำไมต้นไม้ไม่ใช่
<laughs> ต้นไม้มันสูงจังวะ
ก็แต่โอมชอบแทะ
บ้านไหนนี่ เอ้ยมึง
เฮ้ย
ดูเสียงเดินอีก เดี๋ยวขอปรับกราฟิก
มันกระโดดไม่ได้เหรอวะ
ฮะ
ไม่ควรตีนะไปปรับมันจำสแกนแต่กูปรับกราฟิกตกใจจะไม่มีอ่ะ
หาประตูเปล่าวะใช่ปะ
มันปรับตรงไหนวะ
ที่เพื่อนเมื่อกี้นี้แม่งป้าข้างบ้านแอบมองอ่ะ
เฮ้ย บอกว่าอยากเล่นด้วยเลย
จริงจริง คือไปต่อไม่รอแล้ว
แล้วทำไมกูไม่มีไฟ
มันต้องหา butterfly เปล่า
ไม่ได้หาอะไรไม่รู้ว่าเดินเข้าประตูไปก่อนกัน
มี
เรื่อยๆ
อ๋อมีให้วิ่งนี่หว่า
เดินก็ได้วิ่งมันเสีย stamina
จริงจริง
แต่มันรีได้ดิ
มันก็รีได้แหละ อ๋อจริงด้วยหา
นี่ไง
butterfly ผีเสื้ออีกแล้วเหรอ มุกเดิมมะเนี่ย
ไอโอมโอมไปทางซ้ายเลยคนเดียวเลยไป
โอมโซโล่เลยคือโอมไหว
เออ
คืออยู่ดีก็ไม่ใช่หัวใจวายนี่ไม่เอานะ
แล้วถ้ามันไม่มีไฟอ่ะหนู
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปฉีดวัคซีนไม่เอานะ
<laughs>
คือแบบเช็คชื่อไม่มีอ่ะ
รู้ดีก็ฉีดวัคซีนคือไอ้โอมอยู่โรงพยาบาลอย่างเงี้ย
ทำอะไรครับอ๋อเมื่อคืนผม
<laughs> คือเล่นแบบผี
เล่นเกมผีแล้วช็อกตายครับแล้วช็อกหัวใจวายเลยครับอาจารย์
ไหนอะผีเสื้อมันให้หาเนี่ยหรือว่าอ๋อ นี่ตามกูมา
ฝ่ายโอมเปล่า อะไรวะ
ฝั่งไอโอเปล่าวะ
ไหนโอมอะไรโอมอยู่ไหน
ดูดิโอมันตามมึงเว้ยทีมันกลัวเว้ย
จริงจริง
ทำไมไฟมันบักอย่างนั้น
พูดไปคนเดียวใช่ไหม
เชื่อมัน
เออ
โอ้ย
อยู่ไหนวะ
กูมีฝั่งหนึ่งนะ
อ๋อนี่กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เจอละกูเจอละกูเจอละ
แต่กูเจอก่อนนะ
กูไม่เจอเลย
ไอ้เชี่ยโอมมันอยู่ฝั่งนี้แต่มันไม่ฝั่งเรา มันเออปะวะเหมือนว่ามันกลัวมันกลัวมันกลัว
มันไหวเปล่าวะ กดตัวทีเปล่าวะอ๋อกดตัวที
กลัวครับมันกลัว
คือโอมกลัวคือแบบ
เก็บยังไงอะ
กลัวจะเยี่ยวราดในเกงอันนี้ไม่เอานะ
อืม
มึงบอกตัวเองเฮ้ยอีอ้วน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนเพื่อนถามกินอะไร
ยังไม่ล้างเลยครับไม่แต่เมื่อคืน
<laughs> คือนอนหมกอยู่งั้นนะคือเตียงแบบเหม็นเลยอ่ะ
ทำไมกด ทำไมเก็บไม่ได้อะ
มันกดมันเก็บได้
ทำไมเก็บไม่ได้อะ
เก็บได้กดตัว E ค้างอ่ะ
กดไปแล้วเนี่ย
กดตัวจีดิมันก็มีของให้
เออกดตัว G ใช่ใช่ มึงรีบมาเถอะเดี๋ยวกูเปิดประตูแล้วเนี่ย
เออฮะทำไมมันคุ้นเปล่าวะ
มาไกลแล้ว มันจะมี jump scare เหมือนจะมี ป้าข้างบ้านเหมือนเมื่อกี้
อันนี้มัน กูเคยมาเล่นแล้วหรือเปล่าวะหรือว่ายังวะ
อ้าว
ไอโอม
อ๋อ
ปล่อยโอมอยู่คนเดียวก็ได้มั้ยโอมมันไหว
มันเออไอ้ที่เนี่ยมันชอบหลงทางแต่มันก็มาไม่ถูก
มึงไปโซโลเปล่าวะ
มันอยู่ตรงไหนวะ
นั่นไง ญาติห่างๆโซโลป่ะนี่
หาทางไม่เจอ
เออกูว่าไอโตเออไอ้ที่นี่เออว่าเยอะเลยเนี่ย
โอ้ คือมึงไปโซโลเปล่าวะมึงอย่าเอาโซโลเป็นต้นแบบดิวะเออนั่นแหละมาเรื่อยๆเลย
เจอ หน้าแม่งก็เออนะมึงดูหน้ามันดิ
<laughs> มันก็หน้ามันก็เหมือนหน้ามาเลยไอ้เหี้ยแค่มึงมีแว่นเฉยๆ
เฮ้ยขาวก็กูหล่อทำไมอ่ะ
ไม่ได้เฟี้ยวเลยนะ
ขำที่เชี่ยเลยอ่ะ
นั่นดีทำ
เฮ้ย
เจอคน
อะไรวะ
เจอคนลาหลงดง
เฮ้ย
กูว่าต้องแยก
กูว่าซ้ายเจอร้านกาแฟนะถ้าขวาเนี่ยจะเจอร้านไอติม
ไอโอม ไอโอมไปทางไอโอมมาขวาเออไปซ้ายปล่อยปล่อยโอมไปโลก
งั้นกูไปตรงกลาง
โอเคโอเค
เป็นการแยกทางที่ดี เอ้ยของตรงกูมันมีซ้ายอีกทีหนึ่งอะ แล้วก็มีขวาอีกทีด้วย
เออก็ไปทางไหนสักทางนึงเลยวะ
ไปซ้ายแล้วกันแต่เมื่อกี้นี่กูได้ยินเสียงคนร้องด้วย
น่าจะเป็นไอโอม
ได้ยิน เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ากูมีอะไรวะ
มันเป็นเขาวงกตนี่
ก็ใช่ไง
แล้วทำไม
นั่นไอโอมเปล่าวะ
กูเจอฝั่งนู้นวะ
เฮ้ย
เออนั่นไอ
กูเหมือนเห็นสองตัว
สองตัวเลย
เดินตามกันด้วยเออเดินตามกันด้วย
เออมันมีเสียงอยู่อะ เสียง
กูเจอต้นไม้อะไรวะน่ะ สีแดงแดง
ใช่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 เจอแล้วเจอแล้ว มันอยู่ไกลมากเลย
มีสิงโตด้วยสวัสดี
วิ่งก่อนวิ่งก่อน สิงโตนำโชค
เออเหมือนเป็นสัตว์อ่ะนั่นไง แล้วมันมาหากูแน่
โชคดีเพื่อนมันให้หาอะไรวะเราต้องไป
ไม่รู้ แล้วต้องไปตรงกลางเปล่าวะไอ้ที่มันมีต้นไม้
สวัสดีเพื่อนทีม
ต้องไปตรงกลางก่อนเปล่าถึงจะรู้ภารกิจ
เราตรงไปเลยก็ได้เราเก่งพอแล้ว
อ่ะไม่เห็นตรงนู้นป่ะล่ะไม่เห็นตรงนู้นเปล่า
ไม่เป็นไรเราเก่งพอแล้ว แต่ทางซ้ายเนี่ยน่าจะเจอนะ
มึงจะพูดทำเชี่ยอะไรล่ะ
ก็กูได้ยินเสียงอ่ะ
ที่กูดูอะไรเนี่ยกูอยู่ตรงกลาง
โอ้ย ปล่อยมาตรงกลางแล้วมันจะนี่ปะ
นี่เหรอ
โอ้ไอเชี่ยอันนี้กูเคยเล่นแล้วครับแต่น่าจะ เหมือน เล่นไม่ถึงแล้วตกแมปแล้วก็ไม่ได้เกิด
ใช่เหรอ
ใช่ กูนะแค่กูตกแมปนะเล่นกับพวกไอโต้แล้วก็เพื่อนกูอ่ะ อันนี้เหมือนจะให้หาอะไรสักอย่างแล้วก็มาวาง
เนี่ยอ่ะสิงโตเหรอ
ใช่
มันมีสิงโตอยู่ 4ตัวเนี่ยสีเลย
เออใช่ ไปงั้นเราก็แย่งหา
เฮ้ยมันร้องน่ารำคาญว่ะเดี๋ยวกูทืบปากแม่งเลย แต่ก่อนก็เล่นแต่ RV
อันนี้คือที่อะไรเนี่ย
ไป อ๋อ loading ทิสเวต
นี่ไง เอกสารเชี่ยอะไรบ้างวะเนี่ย
ก็ chapter 1ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยอ่อนจริงๆไม่เท่าไหร่ ไป chapter 2
ดูสิ
มึงดูมาดิ ไอ้ทีมันโดนผีเพื่อนมันโดนผีแบบอันนี้
อะไรอ่ะ
ลาก
อ๋อ
ไอโฮม
ขึ้นไปบนอากาศเว้ย
บีบคอเลยอะ
ไอโฮมจะเปิดแล้วเหรอ
ดูคือแบบนี่เหรอดูดิปากข้างล่างอ่ะคือแบบมายากล
บีบคอเลยอะ
ไอโฮมเปิดแล้วเหรอ
It's a magic ทำไม jump scare มันน้อยจังอ่ะแบบขอเดินวิหนึ่งโดนวิหนึ่งโดนไม่ได้เหรอ
จริงจริง
แล้วแบบโดนจะแบบเบื่อ เปิดประตู เข้าไป
ไม่หาแล้ววะ
อันนี้จะเป็นอะไร ตัวอะไร ทำมาได้น่ากลัว What's that นั่นอะไรน่ะ ตาอะไรวะฉันเห็น อะไรตาก็มึงตายกับยายมั้งไม่ใช่ตากับยาย
พอตาปืน พอตาปืนโต
โอ้ยเหี้ยตกใจ
<laughs> เพราะตาเป็นโตมากเลย
เฮ้ยเจอผีเสื้อ
เฮ้ยเจอหัวกะโหลก คือกะโหลกอะโอม แล้ว jump scare มาแล้วคือทางอย่างเงี้ยมี
ไอโอมหลับตาเลยอะ
เปิดประตูโคตรช้า อ๋อ
กูเจอกูมีผีเสื้อ
เอามีอะได้มาแล้ว Special เอาตัน Show escape show how
แหลกว่ะเอพีเอสตกเลยนะไอ้เหี้ย ฮะ
อุ้ยลืมตกใจ ขอโทษขอโทษ
<laughs>
เอพีเอสตก
หลัง ข้างหลังคุณก็มีเพื่อนกูไงชื่อทีม กับชื่อโอม เฮ้ย
เอา
คือปิดประตูอัดหน้ามันไม่ดีนะครับเนี่ยปิดประตูอัดหน้าผู้ใหญ่ได้ไง
จบแล้วเหรอ
ยัง คือแมปมันไม่รีบหรอกเพื่อน วูบอะไรเนี่ย
อันเนี้ยน่าจะเป็นอันเนี้ยที่กูตายแล้วกูไม่เกิดอันเนี้ยแหละน่าจะใช่
บั๊ก อะไรเป็นรูปปั้นแล้วก็ขยับอีกไหมเนี่ย มุกเดิมปะเนี่ยไม่เอานะมุกเดิมดิโดนจนเบื่อแล้วนะ
อันนี้เหมือนจะเป็นให้แอบในพุ่มไม้มั้ง
แอบได้ใช่ไหมไฮ ใช่ มันบอกให้ซ่อน รอยเท้าด้วยฟุตสเต็ป ฮะมีรอยเท้าด้วยเหรอ บ้าทาง
มันจะมีตัวอะไรมาแล้วให้เราแอบ ในพุ่มไม้
ตัวอะไรนี่ ตัวอะไร ตัวอะไร
ปิดไฟด้วยแล้วกันจะได้หลอนๆหน่อย
มันก็ไม่เห็นเราอยู่ดีถึงเราจะเปิดไฟหรือเราจะทำอะไร
เฮ้ยเจอป่ะ
เสียงอะไรมาข้างหลัง
แล้วอะ อะไรอ่ะเอา แล้วไม่มีที่เปิด
โอ้
เฮ้ย
ไอ้นี้แต่คีย์ฉันต้องการกุญแจอันนี้คืออะไร
นี่ปะเนี่ย
อ๋อ
เก็บมาละ
เจ้าภาพเปิดงานเฮ้ยดาบว่ะเฮ้ย
เย็ดแม่
ยิดเข้
มีจ่าจ้ะ
คานาตะ โนคาตานะ
โยมทำอะไรเป็นสไปเดอร์แมนไอ้เหี้ย
<laughs> ไหนไหน ทำอะไร
พี่เป็นสไปเดอร์แมน
<laughs>
เดี๋ยวมันก็มีตัวผมมา
Let's go
นี่กูเตรียมดาบไว้ฟันเลย
แล้วคือ กูกลัวว่างั้น
กูวิ่งเลย
<laughs>
หาพุ่มเนี่ย
กูเตรียมดาบไว้ฟันเลยอ่ะบอกแค่เนี้ย
ไหนพุ่มไหนพุ่ม
เก็บ stamina แป๊บ
ฟันทีเดียวหางขาดอ่ะ เชงเชงเชง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวถือดาบว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เต็มยังอ่ะเต็มแล้วก็ไป
เหี้ยกระบวนท่าที่สอง ผ่าพิรุณ
ตรงนี้ก็
กูเอาแบบ มั่วหมดแล้วเนี่ย
เอามันไปไหนกันวะเอาทำไมกูไม่เห็นอ่ะ
เออมาแล้วมาแล้วเขาพุ่มนี่เลยเฮียเลยเขาพุ่มเขาพุ่มพุ่มพุ่ม
เร็วนักเรียน อะไรวะเข้าพุ่มแค่นี้ก็ไม่เห็นละ
แต่
ตอนออกไปยังไงเท
ไปแล้ว
อ๋อ
คือถ้าเมื่อกี้เนี่ยเป็นงูนะ
ระวังโดนเจอนะ
แม่งแดกงูไปเลยอะ
ไม่เป็นไรกูมีมีดเอาฟันเลย
ไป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  พุ่มข้างหน้าพุ่มข้างหน้า
แม่งแดก ไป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  let's go let's go โอเค let's go
เย้
เล่นเคาน์เตอร์เยอะ โอเค let's go
ใครมันแหลมวะ
ไอโอมไหมมันแหลมเปรี้ยวไอโอมมันเปรี้ยวกลิ่นตัวมัน
ไปไปน้องไป
ไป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  go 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 ไม่เห็นมีเสียงมันเลยอย่าไปกลัว ใจรักสู้เว้ย
เจอบ้าน อ๋อคารานะฮะ อืม อะไรอ่ะ
ข้างหลังไม่มีอะไรเลย
มานี่
เฮ้ยบอกโคนว่ะดิก ดิกดักดุก
มีที่อะไรน่ะให้กูทำอะไร
เฮ้ยไอโอมไม่นะ
ดูดิ
โอม ตะลือตกบ้านไม่ใช่ไม่ใช่คนละอัน
คีย์มาแล้ว เอาแล้วคาตานะกูหาย
นี่ไปนอนทำอะไรอยู่ในหลุมมาเพื่อน
ไม่ใช่ครับวันนั้นในโอมครับ
กูโง่หรือเปล่า เฮ้ย
อะไรอ่ะเอาดิกุญแจได้
ใช้ อันนี้อีกอะสปิริตอีกละ
โอ้โห
เฮ้ยเสียงอะไรมา โชคดีกันนะ
เฮ้ยมันมาไม่ถึงมันไม่ถึง
เฮ้ยแม่งกากว่ะกระจอก
ให้เอาดาบฟัน เซ็กเซ่
ไอ้โอมออกมาโอม
อยู่ไหนอะ
ก็วิ่งออกมาดิ
เจออะไรก็ไม่รู้มันให้ขุดอีกแล้วอ่ะ
เอาลองขุดดูดิ
กูลองอยู่เดินดินอะไรเงี้ยหรือกูวิ่งมามั่วมันอะไรเงี้ย
ถูกไหม
อันนี้กูเจอผีเสื้อแล้วเนี่ยสีฟ้า
อ่าแล้วมึงจำทางได้ปะ อุ้ย
นั่นแหละปัญหาเลย
มึงไม่ออก เอลวิ่งไปเอลวิ่งไปวิ่งตามมันทางนั่นแหละ
แม่งวิ่งผ่านกูไปเยอะ
ลองไปดูเออน่าจะใช่แหละ มันมาโอม
มึงผ่านกูไป
ไอ้เป็ดไอ้เหี้ยโอปะ เอ้าทำไมเจอบ้านอ่ะ
ลงซามูไร
เอ้า แล้วเจอบ้านเดิม เอลมันมาโอมานี่โอวิ่งไปทางนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น มันมาละ นี่มาเนี่ย
น่าจะฝั่งนั้นป่ะ
ก็ไปหาไอ้เสกแต่ไม่รู้ทาง อันนี้มันนี่โอ
มันมาหากู
เอามาเนี่ยเอามานี่ มันมาเปล่าวะ โอม
มันอยู่ข้างๆเลย
มันมาหากูแยะขยันนะแย่ ไปสิไป
ไปไปไปได้ยินเสียงข้างหูกูเลย
ยังไม่ไปอีกหรอก
ไปแล้ว เฮ้ย What the fuck มีสองตัวเลย
มีสองตัว เหมือนคนตัวหนึ่งแล้วก็
แล้วก็แมลงมุม
อืม
แมลงมุมหาอะไรแมงมุม
โอมไป
อะไรเนี่ยทำไมด่านนี้อย่างนานเลย
ไอโอมต้องแยกอ่ะมึงซ้ายกูขวาเอ้ยกูซ้ายกูขวา ไปมึงไปขวาเลยเดี๋ยวกูซ้าย มันมา หากู ทันปะวะไม่ทัน
มันไปแล้ว มาแล้ว
ไม่ทัน ด่านนี้นานว่ะ
เฮ้ย ไม่นะมันจะฆ่ากู
กูมากำตรงกับ
ลาก่อนนะทุกคน
เอ้าทำไมกูมันตรงกำแพงเมืองจีน
กำแพงเมืองจีน
โอ้กูจะถึงหน้าประตูอยู่แล้วไม่ stamina หมดเวนเอ้ย
ต่อด้วย
จะถึงแล้ว
อะไรอ่ะทำไมเป็นสีนั้นอ่ะ
เปิดเลยเนี่ยเอาผีเสื้อเปิด
เปิดยังไงอ่ะ
อีค้างเปล่า
กดคลิกดิมันมาแล้วน่ะ มาตามมาตามกดตาม เหรอมาแล้วมันมาแล้ว เออ ไอ
แกรอเก็บมาอยู่ โอเคเฮ้ยคาตานะสีดำเปล่าวะ
อ๋อต้องมันมีในบ้าน
เฮ้ย
อีกฝั่งนะครับ
โคตรเท่ เสียไม่ได้
ตามมามา
เดี๋ยวไปเลยเราไม่ต้องกลัวหน่วยรบต้องกล้าตาย ถูกไหม
ไม่ถูก
หน่วยรบดีดีกว่า
มันจะมา
มาดิไม่เหมือนหรอกมาเลย ไม่ตักหมดลัง
กูวิ่งเข้าพวกนี้ไม่ทันว่ะ
เฮ้ยถอยถอยถอย
โอ้โหแม่จ๋าหนูกลัว
ทีมล่อมันออกไปไกลๆได้ปะ
กูวิ่งเข้าวิ่งเข้าพุ่มอยู่วิ่งเข้าพุ่มอยู่ วิ่งเข้าพุ่มทันนะ เอ้า ฮะ
ทีมตัวร้อน
เมื่อกี้กูวิ่งเข้าพุ่มแล้วนะ
อ้าวโอม ตายแล้วป่ะเนี่ย
กูวิ่งผิด กูวิ่งผิดกูวิ่งผิด
จบแล้ว
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
ไม่เห็นด้วยเหรอ
เออ
เจเย่นี่มัน อโอมสายซุ่ม
ต้องเอาดาบไปวาง
โอมไม่ชอบซุ่มมะเนี่ยโอ
สีดูพุ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่แล้วใช่แล้ว วางไงอ่ะจะวางแล้ววางแล้ว
แล้วมาขึ้นอะไรปะ
ดาบดำและขาว Object Object ก็ผ่านแล้วนี่ อะไรกัน
หรือว่าฐานเกิดแล้วประตูเปิดปะวะ
เปิดเปล่าวะ
เดี๋ยวกูดูให้
ตายแม่งเลยไหนๆมันก็มาแล้ว
เหี้ยอะไรอ่ะ เอาแล้วทุกคนหายไปไหนหมดอ่ะ
มันจะเปิดนะ ทางนี้เปล่าวะ
หายไปไหนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่
ใช่ใช่โอมตายเลยโอม
ไอ้อมตายอม ตายเลย
มองไม่เห็นมันมืดมากเลยปรับกราฟิกอะไรไว้ทีม
สี่
ดีเหรอมองไม่เห็น ไป
จบแล้วมั้ง
มีการสแกนก่อนจบ โหลดดิ้งหรือนานรอ
ไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่านะ 4 ทุ่มแล้ว
โอ้ยังมีอีกวะ
แม่จ๋า นี่อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะอันนี้กูไม่รู้ละ
เฮ้ยทีม ไอโอมันโดนอีกแล้ว
แต่ด่านเนี้ยที่กูดู
นอนเล่น
เอามันหายแล้ว
ที่เหมือนเพื่อนกู stream ให้ดูมั้ง น่าจะนานนานแบบมาก
มึงจำได้ไหมล่ะ ถ้ามึงจำได้ก็รัดเลย
ไม่ กูบอกว่ากูตายตั้งแต่ด่านที่แล้วแหละมันค้างอ่ะกูเลย restream